วันสบายๆ อากาศดีๆแบบนี้ อยู่บ้านกักตัวแล้วก็ได้กาแฟอร่อยๆสักแก้วนี่ก็คงจะดีไม่เบาเลยนะฮะ วันนี้เอกามีเมนูนี้เลยมานำเสนอนะฮะ ชื่อว่า Dalgona Coffee นะฮะ เป็นกาแฟเกาหลีซึ่งทำง่ายมากๆเลยนะฮะ ใช้ส่วนผสมที่เพื่อนๆอาจจะมีอยู่แล้วในบ้านเนาะ แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาคือสุดยอดมากเลยนะฮะ ไปดูกันเลยเนาะ อ่า เริ่มแรกเราใส่น้ำตาลทราย granulated sugar ใส่เข้าไปนะฮะ สี่ ช้อนชา อัตราส่วนจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ต่อไปจะเป็น instant coffee เนาะ กาแฟดำสำเร็จรูปนะฮะ เป็นกาแฟ three in one ไม่ได้เนาะ นี่ ต่อไปอีกหนึ่งส่วนก็จะเป็นน้ำร้อนนะฮะ เอกาใช้ สี่ ช้อนชาเช่นกันเนาะ จากนั้นเราก็คนให้เขาเข้ากันนิดหนึ่งนะฮะ นี่ดูว่าร้อนแค่ไหนไอออกนะฮะ คนแล้วเราก็จะใช้เครื่องปั่นที่เป็น hand mixer นะฮะ แบบนี้ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ตีไปเรื่อยๆ จนถึง ห้า นาทีเนาะ ห้า นาทีเป็นอย่างต่ำนะฮะ ปั่นไปเรื่อยๆ หรือเพื่อนๆอาจจะพักเครื่องไว้สักหน่อยเนาะ พักเครื่องไว้สักหน่อยนะฮะ ถ้ากลัวเครื่องร้อนเนาะ นี่ปั่นไปจนถึง จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะ เขาจะกลายเป็นสีอ่อนขึ้นนะฮะ จากสีดำเข้มๆเมื่อกี้จะกลายเป็นสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลอ่อน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเนาะว่า เวลาปั่นเสร็จแล้วให้เขาทำปฏิกิริยาระหว่างความร้อนและสารที่อยู่ในกาแฟแล้วก็น้ำตาลเนาะ มันจะมีผลลัพธ์ยังไง ตอนนี้เราก็ยาวไปนะฮะ ยาวไป เอาละพอปั่นไปสักพักนะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า เขาจะมีความ light ขึ้นนะฮะ สี light ขึ้น สีเบา อ่า สีจางขึ้นนะฮะ สีอ่อนลงเนาะ นี่ เวลาเราปั่นเกิน ห้า นาทีเสร็จแล้ว เขาก็จะมีความเป็นแบบนี้นะฮะ อารมณ์ประมาณเหมือนวิปปิ้งครีมนะฮะ วิปครีมเนาะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อมูสนะฮะ จากที่เป็นเนื้อเหลวๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆ อ่า สังเกตดูเนาะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวเอกาจะตักขึ้นให้ดูนะฮะ ว่าเขาตั้งยอดแค่ไหน เนื้อเขาจะมีความ แน่นฟูนะฮะ เป็นเนื้อมูสไปเลยเนาะ เอาไว้แต่งหน้านะฮะ อันนี้ อ๋อ อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง อย่าลืมนะฮะ และต้องเป็นน้ำร้อนด้วยเนาะ จะได้ปฏิกิริยาที่ทำให้ขึ้นฟูแบบนี้เนาะ เป็นเนื้อเนียนๆสวยๆ กินเข้าไปก็จะ นัวนะ แซ่บ เนาะ นี่ดูความ คอนเดนซ์ของเขานะฮะ นี่ข้นเหนียวเลยเนาะ เอาล่ะจากนั้นเราก็ใช้น้ำแข็งซึ่งเป็นน้ำแข็งโฮมเมดที่เอกาทำเนาะ เอาใส่พิมพ์นะฮะ แกะออกมา ตักใส่ภาชนะที่เราต้องการเนาะ นี่ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็จะเทนมสดเป็นนมโคนะฮะ ถ้าใครแพ้นมโคก็กินนมแอลมอนด์หรือนมถั่วเหลืองก็ได้เนาะ อันนี้แล้วแต่เรานะฮะ แต่เอกาไม่แพ้เนาะ ก็เทลงไปเลย เหลือหน้า อ่า เหลือพื้นที่ให้เขาเติมหน้าได้นิดหนึ่งเนาะ เพราะเราจะตักนี่แหละ ความฟูฟ่องนี่แหละ เนื้อมูส กาแฟเนื้อมูสเนี่ย เอาแต่งหน้า top up ลงไปนะฮะ นี่แบบนี้ เราก็จะเกลี่ยเนื้อเขาให้ทั่วหน้านะฮะ นี่ให้คลุมผิวหน้าแก้วไปให้ทั่วถึงกันเลยเนาะ นี่แบบนี้ เขาก็จะเหนียวๆนิดนึงติดภาชนะติดเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเราเนาะ นี่แกก็จะใช้ไม้ไม้ตีนะฮะ หมุนแบบนี้เป็นเกลียวๆให้สวยงามนะฮะ รสชาติดีทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ ไม่ขมจนเกินไป เพราะปริมาณน้ำตาลและปริมาณกาแฟเท่ากันนะฮะ อาจจะขมขึ้นมาได้หน่อยถ้าเราไม่ใส่นม แต่นี้เราใส่นม นมเขาก็จะมีความหวานเนาะ มีน้ำตาลแลคโตสอยู่ในนั้น มันก็จะพอดีนะ เอกาว่าพอดี อาจจะมีขมนิดๆ เพราะว่ากาแฟมันก็ต้องขมแหละเนาะ รสชาติดีทีเดียวเลยเนาะ นี่เป็นไงฮะ ยืดแบบนี้เลยเนาะ เอาไว้ทานตอนเช้าๆ หรือตอนกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนเนาะ เนื่องจากวันสงกรานต์ แต่วันนี้อากาศดีนะฮะ นี่จิบกาแฟชมธรรมชาติฟังเสียงนกเสียงไม้ไปเนาะ นี่ happy นะฮะ วันสงกรานต์ถึงแม้จะไม่ได้เล่นเนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกาในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะ วันนี้เอกาขอไปสังหารโหดกาแฟ dalgona coffee หรือกาแฟเกาหลีกันก่อนนะฮะ บาย